นี่คือ นวัตกรรมใหม่ในการแก้ไข โปรแกรมชีวิต หรือการเติมเส้นลายมือ หรือบางคนจะเรียกว่าสักลายมือ แต่ความจริงแล้วที่นี่เรียกว่าเติมเส้นครับเพราะอุปกรณ์ที่ใช้ไม่เจ็บ แต่ ก่อนที่จะเติมเส้นลายมือได้นั้น บุคคลที่เติมได้นั้นต้องมีความเชี่ยวชาญทางด้านการอ่านเส้นลายมือได้อย่างแท้จริงก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาเติมเส้นได้เลย ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ทราบความหมายของเส้นอย่างแท้จริงเติมไปก็จะไม่มีประโยชน์ และอาจจะมีโทษด้วยซ้ำไป เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเส้นที่เขียนเส้นแดงๆนะครับ ความหมายเป็นอย่างไรบ้าง เส้นข้างบนก่อนนะครับ เส้นที่ลากขึ้นมาจากง่ามนิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับ อันนี้คือเส้นเกียรติยศนะครับหมายถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่การจะเติมเส้นนี้ได้นะครับก็ต้องรู้ ว่ามีเส้นตั้งต้นเดิมอยู่หรือเปล่านะครับถึงจะมีพลังนะครับ เสร็จแล้วก็มีเส้นชุดหนึ่งนะครับเรียกว่าเส้นวาสนา นะครับแล้วก็มีแตกเป็นสามง่ามนะครับนี่คือเส้นอิทธิพล และเส้นการค้าวาสนาหมายถึงการนำมาดึงดูดเงินและทอง รวมไปถึงความเจริญก้าวหน้าด้วยอิทธิพลหมายถึง การควบคุมบริวารลูกน้องนะครับ รวมไปถึงเส้นนี้คือเส้นการค้า เพราะฉะนั้น ใครที่มีชุดสามเส้นนี้แต่ขอย้ำก่อนนะครับการเติมต้องมีความรู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ถึงจะเติมได้ในลายมือเพราะลายมือแต่ละคนมีเส้นดั้งเดิมไม่เหมือนกันนะครับการที่ร่างเส้นแล้วทับความหมายอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับอีกอันหนึ่งครับที่เติมคือเส้นอุปถัมภ์นะครับนี่คือการที่จะมีบุคคลช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเติมเส้นเลยนะครับโดยให้ช่างเริ่มเติมเลยครับ แต่ขณะนี้อาจารย์ก็จะคอยเช็คอยู่ด้วยว่า ถูกต้องหรือไม่เช่นไรแล้วก็จะเช็คตลอดครับ สองพันสิบเก้า เรียกพลังงานเสริมเติมลายมือสู้วิกฤตติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ สี่ แปด สาม สี่